ตุ๊ตาเขย่าจอมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะตุ๊ตาจะมาพบกับผู้หญิงที่ต้องบอกว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่เขาบอกว่าให้เรียกคำนี้ได้เลยนะคะเขาเป็นผู้หญิงที่สวยมากแล้วก็มีใบหน้าที่แบบว่าสวยแบบคุณแม่ให้มาอย่างนี้ต้องไปพบกับเขาเลยพี่ซานิสวัสดีค่ะ
ตาไม่ได้เขย่าอย่างเดียวตากล้องก็เขย่าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะพี่ซานิค่ะเต็มที่มากพูดแบบนี้ไม่มีโกรธเพราะพี่ซานิบอกว่าให้เรียกแบบนี้เลย
เต็มที่มากค่ะ โอ้ยพูดได้เลยพูดได้เลยเรื่องศิลปินหน้าใหม่พี่ชอบมากเพราะว่าเวลาลูกลูกค้าจ้างงานเราคุ้ม
เออ อ่ะ คุ้ม
ใช่แล้วเราบอกลูกค้าบอกว่า
จะไม่ซ้ำเลย
ไม่ซ้ำเราบอกลูกค้าว่าจ้างได้เลยร้อยงานจ้างไปเลย
เออ เพราะว่าพี่ซานิงานแรกนี่จะเป็นแบบนี้พองานต่อไปจะเปลี่ยนอีก
ใช่ไม่ใช่เรื่องเสื้อผ้านะคะเรื่องหน้าเรื่องหน้าเรื่องหน้าเนี่ยแหละค่ะ
เป็นยังไงคะสำหรับใบหน้าที่หลายๆคนเนี่ยจับตามอง
ชอบพูดใช่ไหมเออก็ทำจริงแหละ
เออ ทำจริงใช่ไหม
ก็ทำก็ทำ
หลายๆคนเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเซนซิทีฟกับเรื่องนี้แบบว่าเฮ้ยเธอจมูกอ่ะนิดนึงหรือเปล่าหมอหรือเปล่าไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ทำเลยเราแค่จัดฟันเอง
อืม อืมจัดฟันอะไรมันจะขนาดนั้นล่ะคือจัดฟันถามว่าเปลี่ยนรูปหน้าได้ไหมเปลี่ยนได้แหละแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนโอ้ยโค้งหน้าทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือที่จริงมันต้องมีการดูแลตัวเองบ้างการทำบ้างเพราะฉะนั้นเราจะมานั่งปิดบังมันก็คนก็จะแบบเฮ้ยตกลงยังไงอะไรเงี้ยไม่พูดความจริงอะไรเงี้ย
เออ อืม อ่า อ่า เออ อ่า
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแทนที่เราจะมานั่งปิดบังหรือมานั่งโกรธเขาเรามองให้มันเป็นแง่บวกไปไหมอะคือ
อ่า อืม อ่า
ที่ผ่านมาเนี่ยพอเราแบบเรามีสวยขึ้นเราดูแลตัวเองดีขึ้นงานก็เข้ามางานเข้ามา
อืม เป็นยังไงคะ เข้ามาเข้ามาหาคนอื่นไปเลยแล้วเลยพี่แป๊ะเอ้ย <laughs> เอามาพี่นะคะอ่า
เออมาพี่สิคะ งานมาที่พี่ งานเข้ามามันก็ทำให้เรารู้ว่าโอเคเนี่ยเราเราดูแลตัวเองเป็นเขาเรียกว่าการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคือคนจะแบบพูดถึงเราจากกรณีไหนก็แล้วแต่จะอะไรก็แล้วแต่ซานิรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรก็
เออ เฮ้ยอ่าใช่ ค่ะ อ่า อืม
เราในเมื่อเราปฏิเสธไม่ได้เราก็ยอมรับไปเพราะเรายอมรับไปเรากลับกลายให้มันเป็นเรื่องสนุกไปอีกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคนก็จะขำๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจบอกโอเคเราโบท็อกนะเราทำไม่ใช่เราไม่ทำ
อ่า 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 แต่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่โบท็อกซ์เนี่ยไม่ได้อยู่ในสมองเลยไม่เคยคิดเลย
เออไม่กล้าแรกๆอ่ะคือไม่กล้าเลยแบบเฮ้ยจะทำยังไงให้มันแบบเรียวลงโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปถามเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขาบอกเฮ้ยมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นมันโหเขามียาชงยาชาอีนี่สมัยนี้เขามียาชาก็ไม่ได้มาเลาะหน้านู่นนี่อะไรเงี้ย
อ่า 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 ค่ะทำอะไรกี่ส่วนบ้างอันนี้บอกได้
อันนี้ บอกได้ค่ะก็ทำจมูกอยู่แล้วอันนี้ค่ะหลายๆคนก็ทราบกันทำจมูก
Exclusive อ่า ค่ะคางไหมคะ
ไม่ค่ะคางไม่เลยค่ะอันนี้คือทำ
อ่า
Ulthera อย่างเดียว Ulthera หมายถึงว่าทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันกระชับ
อ่า อ่า
มันก็จะเห็นรูปหน้าคุณชัดเจนขึ้น
เหมือนเด็กวัยสี่ขวบ
ใช่ประมาณนั้นนะคือเหมือนทำให้มันตึงอ่ะทำให้มันตึง
เวอร์ไปนะบอกไหม
ใช่สี่ขวบจริง
จริงเหรอ
เออก็ ก็แบบจากแบบเรามีเหนียงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เก็บใช่ไหมเก็บรายละเอียดมันก็ทำให้เราดูหน้าเด็กลงอะไรที่เราไม่แบบไม่ดูย้อยไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
อ่าอ่า อ่า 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 ก็ธรรมดานะหลายๆคนเยอะกว่านี้อีก
ใช่ บัวถอกอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างงี้
เออ นะใช่ไหมเรารู้สึกว่า
เออก็จะอะไรนักหนาไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นป้าก็ไปเทียบเอารูปมาเทียบสิ
เออแน่จริงเอารูปมาเทียบเลยเดี๋ยว
อย่าอย่ารูปมาเทียบอย่าทำอย่าทำ
เดี๋ยวเปิดนะเดี๋ยวเปิดนะ <laughs> นี่แหละ
ไม่ตอนนั้นผมสั้นด้วย
หลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยากจะเอาพี่ซานิเป็นไอดอล
ไอดอลใช่ไหมมีคนมาถามเยอะแต่บอกงี้ก่อนไปไปศึกษาดีๆก่อนอย่าคิดว่าทำเหมือนคนนี้แล้วจะไม่เกิดข้อผิดพลาด
เออ ว่า อืม อ่า อ่า
บางคนน่ะ ทำที่เดียวกันเลย
อืมหมอเดียวกันด้วย
หมอเดียวกันเลยแต่ออกมาไม่ดีก็มีเพราะฉะนั้นศึกษาก่อนแล้วก็มันอยู่ที่ดวงนะไอ้เรื่องทำแบบเนี้ยแบบทำ
อา อา อืม ตายแล้วทำยังไงคะจะต้องไปขอพรที่ไหนยังไงบอกสิคะ
จริงๆ ก่อน ก่อนจะทำมาไหว้พระนะ
อันนี้พูดจริง
ไหว้พระพูดจริงไหว้พระขอให้ออกมาแล้วดี
เหรอ
นี่กล้องเขาซูมหรือเราต้องเข้าไปเนี่ย
อา <laughs> มันเป็นมุมซูมได้
เขาซูมได้ปะ ซูมได้นี่ เอช ดี ปะ
นี่เห็นขนตาพี่ซานิแล้วค่ะตอนนี้
ขนตาไม่ว่าอย่าเห็นรูขุมขนก็พอ
<laughs> ไหว้พระยังไงบอก
ไหว้พระคือขอคือขอแบบยกมือไหว้เลยว่าแบบก่อนที่เราจะจะทำหรือจะเออไปอย่างอย่างผ่าอย่างศัลยกรรมจมูกเนี่ยนะคะก็ไหว้ก่อนคือไหว้ขอให้ออกมาดี
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อา อา
คือเหมือนคือเหมือนเราต้องมีที่พึ่งอ่ะ
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบทำแล้วเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าหรือจะแบบดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาอันนี้ก็กลัวมากเขาบอกให้ไปทำกลัวแบบว่าหลับไปแล้วตื่นมาเป็นพี่แอนทองประสมอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากทำ
น้องไม่เอาลูก
เออ <laughs> ล้อเล่น
พี่ตบหลังกล้องได้ไหมคะที่รำคาญรำคาญรำคาญมากเลยนะตอนนี้
เป็นมุกเป็นมุกอาเนี่ยต้องไปไหว้ก่อนเคล็ดลับของพี่ซานิ
เออเออเออ เลยคิดภาพแอนทองประสมขึ้นมาเลย
ขอโทษค่ะพี่แอนคือพี่แอนสวยไปเอออย่างเงี้ย
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อนแต่ที่จริงนะหลักๆความเป็นจริงก็คือดูเอาที่เข้ากับเรา
อา อืม
ไม่เยอะจนเกินไปไม่มากจนเกินไปและเรื่องราคาไม่เอาที่ถูกจนเกินไป
อา อา
บางทีแบบเฮ้ยอยากได้ที่ถูกอะแบบไม่ต้องไม่ต้องแพงมากอะไรอย่างเงี้ยเห็นเพื่อนไปทำ
ความสวยต้องลงทุนใช่ไหมคะ
เออต้องลงทุนนะเออ
อายืนยันว่าแบบทำแล้วชีวิตสวยชีวิตดีแต่ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อน
เออถ้า ศึกษาให้ดีก่อนถ้าทำแล้วมันดีมันดีดีกับตัวคุณอยู่แล้วค่ะอืม
อา อาโอเควันนี้ขอบคุณพี่ซานิมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับตุ๊กตาหยกจ้า
เอาละครับ